ทำไมหนูไม่เกิดอ่ะ
สายหมอบ
เฮ้ย มันต้องมีลักษณะ
เฮ้ย จำไว้นะหาใครไม่ได้ให้วิ่งให้วิ่งบนเสา
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ดีบอกไม่ดีบอก
กูไม่น่าเข้ามาเลย
เออหาใครไม่เจอให้วิ่งวนเสา
อื้ออื้ออื้อ ลาก่อยต้าลาก่อยเราจะไม่ลืมนายเลยเอ้ย
จากก็ไม่ลืมผมเลย
โชคดีนะพี่หมีเรารักเธอ
จ้าไอคนตรงเนี้ย
อืม
เดี๋ยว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  อุ๊ยมันอุ๊ยอะไรอะเจอแคลนเจอแคลน
อืม ไม่รู้เลย
แค่นะวะ
ไป
นี่ไง
ไป
อย่ามายุ่งกับกู
เรียบร้อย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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย จะเอาบอกหมีหมีไม่เอาหมีไม่งัดงั้นเราไปดีกว่า
ไหนพี่เฟย์ไปไหนนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
กูเห็นแวบแวบกูเห็นแวบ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 
ใจไอ้บ้า
เฮ้ยคิดไปเอง
พี่ต้อมอยู่บนโกครับ
บิ๊กบอสขาอยู่ไหน
โอ้
อ๋อ
หัวใจผมดอก
พี่รักพี่รักอยู่ไหน
กูอยู่นี่
อยู่นี่จ้ะ
มึงมาทำไม
พี่รักยิงเกาทำไมอ่ะ
พี่พี่บางทีด้านหลังมันก็อาจมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นไปได้นะพี่
พี่รักไม่รักเขาเลยเหรอ
มึงไม่รอดหรอกลูกไม้พี่
รู้เปล่ารู้เปล่ารู้เปล่า
พี่รักรักเขาไหมไหมเขาฟัง
น้อง น้องรัก
ไม่ดีกว่าเกรงใจ
หน่อยเร็ว พี่รักไม่รักเขาแล้วเหรอ
เดี๋ยวกูหาบิ๊กบอส บิ๊กบอสไปไหนอ่ะ
เกรงใจเกรงใจ
เฮ้ยขึ้นไปชั้นสองแล้วลง้มาเร็ว
เอ ยเอ้ยอย่ามา โอ้โหทำร้ายอ่ะชีวิตนี้แค่โดนทำร้าย
บิ๊กบอสอยู่ไหน
ลงไปข้างล่างนี่ลงไปข้างล่างนี่ ดูในห้องคุกอ๋อนี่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 
อ่า ไหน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 
อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยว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 พี่เองเดี๋ยวพี่เอง
โดดขึ้นไปข้างบนสิจ๊ะ
อย่าแค้นคืนโกรธโทษฉันเล
ก็
โอ้โหแม่งอยู่เป็นชุดเลย
ย ฉัน
เฮ้ยเฮ้ยต้อมต้อมมานี่ต้อมมานี่
อะไรให้เธอเคืองคุณ
อ่า
ต้อมมึงมาที่พี่เนี่ยมาที่พี่มาที่พี่
พี่มันเห็นชื่อกูอ่ะ
พี่คีมานี่
กูโคตรเซ็งเลย
พี่คีมานี่ อ่ะกดนั่งยองหน่อยดิ
โอ้ยทำร้ายอ่ะ เฮ้ยหนึ่งนาทีเองหนึ่งนาทีแบบเออ
อ่ะกูนั่งแล้ว
ต้อม ไปอัดประตูนะ
ลงทุนเนาะ
ชีวิตลำบาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออชีวิตลำบากเนาะ
กูรู้แล้ววิธีขึ้น ตะกี้แม่งบั๊กติดอะ ต้อมต้อมหลบ
เอ้ยหัวแตกตายเบยอ่ะ
มึงอะหลบ ไม่ขึ้นไม่ได้เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ขึ้นได้แล้วจริงดิ
และดูเลว
เอาจนได้นะอีหมีเอาจนได้
และดูเฮีย
บอกบอกให้มันเป็นคนเดียวด่านนี้
โฟกโฟกมากับ
โฟ
เป็นคนเดียวให้ได้
พี่ลูกโฟกมากับพี่ลูก
ก โฟกมาหาพี่ก่อน
โฟกหักท้องเลี้ยวมาลูก
มันอยู่ไหนวะ
โป๊บอกอย่ามายุ่งกับกูกูรังเกียจ
มึงจะฆ่าโฟกเว้ย
โอ๊ย
ตายตายเซรีนตายตายไอ้มอมมือตายเซรีนไอ้เซรามีน
โอ๊ย
เมลามีนตายแน่ๆเลยเมลามีน
เรียบร้อยเซรามีน
เมลามีนไม่น่ารอดแล้วล่ะ
เซรามีนจนมุมแล้วนะจุดนี้เซรามีนเออเซรามีน
ตายเรียบร้อย ตายด้วยเงื้อมือของน้องหง
จะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ย
อย่างไรก็ตามแต่ ลาก่อย
โอ้ยโอ้ยอ้าว
ตาย เรียบร้อยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
โคตรเยอะ
บิ๊กบอส เฮ้ยมีคนบังเข้าห้องไหม
ไปแล้ว
บอส เฮ้ยตัวฟรีตัวฟรีตัวฟรี
กูเกลียดเสียงแบบนี้อ่ะ
เจอเฮียแล้ว
เฮ้ยขวดไม่ได้อ่ะ
ฮะ
ไอ้คนนี้ขวดไม่ได้อ่ะ
ไหน
เอาขวดได้ละ
ไหนอ่ะ
มันบักเข้าห้องไง บอส
บิ๊กบอ
เฮ้ย
สรอบก่อนค่ะ
ไอ้เซรามีน
โอ้เหลืออยู่สองคน อะไรนะไข่ดอก
ดอกหน้าไง
ทำไมต้องพูดอย่างนี้ล่ะคะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะคะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ไอ้
เด้
แม็กแม็กอยู่กับพี่ไหม
พี่หมี
เอ็กเลยสัตว์ เอ็กก็เอ็กเลยกูสามคนไม่กูรู้จักเปล่า
นี่นี่นี่
ฮะเฮ้ยตัวฟรีอีกแล้วว่ะทำไมชีวิตนี้เจอกับตัวฟรี บ่อยบ่อย
เซลฟี่อ่ะ
ตัวฟรีสัตว์ตัวฟรี
เซลฟี่
ตัวฟรีเฮีย กล้องกล้องกล้องมาแล้ว
โอ้โหดูทางนาง
ฟรีเด็กดอก
เฮียเฮียอยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยอย่าให้โฟกขึ้นดิเอออย่าให้โฟกขึ้น
เสียงปืนเหมือน
ไปโฟกเนียนเหรอเฮ้ย
เหมือนของเฮียเลย
โฟก มึงไม่รอดเลยโฟก หน่อย
จ้าเอ๋
พูดทำร้ายอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยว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 
ทำร้ายอ่ะโอ้โหมูมี่เป็นโผเลยอ่ะโอ้ยตายตายตาย
เออสเต็ป เออไม่ต้องกลัวบอสอยู่บักแค่แปดสิบนัดเอง
โอ้ยเข้าไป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  ดัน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 
แม็กแม็กเตรียมตัวสลายตัวลูกเชื่อพี่เชื่อพี่ลูก
ได้สลายไวกว่าที่คิด หลังอ่ะหลังอ่ะมีตัวตัวบินอยู่ข้างหลังอ่ะ
มี
จ้าเอ๋
ลง
รักหนา คนดี
<laughs>
ไอ้เอ็กเป็น
เย็ด ลุม
ลุมแหละลุมแหละ
เหลือ
อย่าอุ้ยระเบิดพร้อมใจกันปามาก ลุมแหละไม่รู้
ดูจากสภาพแล้วเปอร์เซ็นต์การรอดของคุณเนี่ย
ความโหดร้ายของแคนนี้
เอ้ยมึง
มันน้อย อ่า เออ
เออ
ดูจากการ
ใต้
ไปที่ไปเป็นฝูงนะฮะ ไม่มาแล้วมาแล้วบันไดกลางบันไดกลางบันไดกลางบันได
อาจรู้ไว้บ้างว่าลืมใคร
ว่าได้ได้เป็นนะ วงกันกู
แต่ปาระเบิดเยอะเดี๋ยวมันเด้ง
ได้ได้แตกทั้งวงอ่ะ
เรียบร้อยโอ้โห
อย่าไปลุมเขาดิ
เออหลุดหลุดหลุด
โอ้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
หมั่นไส้
สงสารเขาว่ะ
ไม่ต้องสงสารเดี๋ยวมึงก็โดน
เออเรียกคนสงสาร
ไม่สงสารเลยเนาะคิวเขาเนี่ยไม่สงสารเลย
กูไม่สงสารเพราะเมื่อกี้มันทำไว้กูหมั่นไส้
อ๋อเหรออย่าเอาความแค้นส่วนตัวมาลงกับพี่สิจ๊ะ อยู่หน้ากูเนี่ย
เอ้ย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 
บิ๊กบอสกล่องกระสุนอยู่ข้างล่างครับ
เอ้ยขอบคุณครับ เออ
กูเห็นสภาพคนเป็นผีแล้วกูไม่อยากคิดเลยตาหน้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมมันหลุดบ่อยจังวะ
เฮ้ยตา ตาตาหน้าไอ้
โอ๊ยตายแล้วได้อีกแล้วอ่ะแย่จัง
อุ้ยโตเลยจังเลยนะเธอ
มันคงเกลียดพวกเราแล้วแหละ
โอ้ยมันมันเกลียดตั้ง
สักหลายๆรอบ
ไม่ได้
นานแล้วเนี่ยเอามันลงมาดิกล้อง
งานลุมโทรมต้องมา โหดร้ายอ่ะ
ข้าง
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอะไรเฮ้ยมึงก็อย่าใบ้ว่ากูอยู่ข้าง
นอกบิ๊กบอสต้องอยู่ข้างนอกกูว่า
เกี่ยวกับกับ
นอก
กล้อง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 
เกี่ยวกับบิ๊กบอสอยู่ข้างนอกกูเห็นแล้ว
เก้าเก้า เจ็ดอาบน้ำในโก
ชาตาจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โฟกไอ้โฟก โฟกอยู่ไหนอยู่ไหนโฟก
ชาตาจ้าไปไหนจ้าคิดถึงจังเลยไม่เจอกันตั้งนานนะ
ลาก่อยชาตะ
โอ้ย
เฮียเราคิดถึงเธอ
โอ้ ย
เฮียจ๋า
ไอ้เหี้ยกล้องไม่ฆ่าตัวตายใช่ปะ
เหี้ยเหรอ เออไอ้กล้อง
โอ้ยทำไม
ใช่
ฆ่าตัวตาย
เฮียเป็นคนอย่างนี้ล่ะเอ่ย
เลวมากมาก
ตามผมได้นี่เองเลยว่าสิบปี
เฮีย
เดี๋ยวเขาอยู่ไหนวะ
เรารักก
อัยู่ข้างนอกอ่ะ
น
มองไม่เห็นวะไอ้บิ๊กบอสนี่อยู่ไหน
เฮียอยู่ข้างนอกช่วยด้วย
พี่อยู่ในใจน้อง
เฮียไม่ยังไม่ตายอยู่กูไล่ตะเกีย
เฮียยิงกูจะตายแล้วเนี่ย
พี่อยู่ในใจน้องไม่ต้องหาพี่หรอกพี่อยู่ในใจน้องเสมอ
ไหนอะ พี่พี่ครีมอยู่ไหนอะ ให้เขายิงกันตรงไหนวะ
เฮียอยู่
วิ่ง
เฮ้
ไหน
วนเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พี่เมย์
ย
บิ๊กบอสบิ๊กบอสบิ๊ก
แล้ว
โอ้ย
บอส
เหลือคนสุดท้ายบิ๊กสบอสนางบอกนางอยู่ข้างนอกเมื่อกี้
โอ้ย บ้า แล้วไม่ใช่เนอะ
ตรงนั้นไม่มีไม่ใช่เหรอพี่พี่ครีม
กูเจอแล้ว
อุ๊บ
ใช่เหรอ
วันนี้เร็ว
ไอ้ผมหาไม่มีวะตะเกีย
วิ่งไปทางน้ำพุ
เอาไงเอาไงกับชีวิตกูดี
เขาไม่รอดหรอก โอ้ ดักดักดักแม่มาตรงทาง
เอ้ยเอ้ย
ดูจากสภาพแล้วคุณอยู่ได้อีกไม่เกินห้านาที
ตีลา
<laughs> มันมีสามสิบกว่าวิมันอยู่ไม่เกิน
จ๋า
รักจุงเบย
ห้านาทีก็ถูกแล้วพี่
โอ้ยสารเลวที่สุด
จุ๊บ มาเป็นพวกกับเขาเถอะ
ก็ก็อย่าขัดความ
โอ้ย
คำทำนายพี่ดิ
ต้าว่าผมจะตายไหมตาเนี้ย
ทำนายเฮียอะไรมึง
นะพี่ต้าทำนายชีวิตอนาคตผมสิพี่
ไม่ต้องหรอก
มึงตาย
นะ
มึงตายแน่นอนถ้ามึง
มันต้องตายกันทั้งห้องอยู่แล้วดูดิ
มึงอัดระเบิดใส่ตัวมึงมึงตายแน่นอน
เออครั้งก่อนไอ้กล้องไอ้กล้องมันเล่นยังไงนะ อุ๊ยใครข้างหลังใครข้างหลังเป็นมอมมี่เมื่อกี้เห็น
เออ
ลาก่อน
เอาพี่
อุ้ย
ชนะเป็นอีกแล้ว
ทำร้าย
โอ้โหมากันเป็นฝูงซอมบี้เลยเฮ้ยมัมมี่ไม่ให้ซอมบี้นะเนี่ย
เนียนอยู่
โอ้โหใครจะรอดพ้น
โอ้ยนี่มันแก๊งอะไรเนี่ย
มันคือก้อนมันไม่ใช่แก๊ง
ทีมถ้าตกไปนะพี่
ตัวต่อไปโฟกพี่จะดันให้น้องเอง
อุ้ยเฮ้ย
บอกแล้วรอด
โอ้ยโอ้
บิ๊กสปอร์ตแม่งซุ่มเงียบคนเดียวอีกแล้ว
ย
โอ้
นางจะต้องอยู่ข้างนอกเพราะข้างในมันวุ่นวาย
โอ้ยโอ้ย
สู้ๆครับ
อีกแล้วมุมเรามุมเรา
เฮ้ย ไม่
ว้า
จะทำอย่างนี้
ปิงเดี๋ยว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  มาจ้า รักเขาไหม
พิต้า มันไม่ใช่แล้ว
มันมีตัวล่องหนใช่ไหม
ใช่ตัวโหดอยู่เนี่ยช่วยหน่อยพี่ป้า
โอ้
โอ้โห
โอ้โหวงแตกกันเลยทีเดียวเชียว
ตายกัน
ไปก่อนแล้วลาก่อน
ไอ้
วงแตกอย่างนี้มันไม่ใช่
ตายเป็นกลุ่มเลย
ว่ามึงทำเหี้ยอะไร
วงแตก เล่นไพ่แล้ววงแตกโอ้ย
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วอีดอกนี่ลงไปแล้วอีดอกนี่ลงไปแล้ว อีดอกนี่ มันอยู่หลังเขาอะ
เอ้ ยเย็ดโดรอดด้วยรอดด้วย
สวิต
จะรอดได้กี่วิวะ
ดักไว้ดักไว้ อ้าวตก รอแป๊บนึงจำไปหน่อย โอ้โห
โอ้โห เน้นเน้นเต็มค
อยู่แถวนี้ตัวนึง
ต้าเหมือนเดิมครับที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมที่เดิมไหนวะ
นี่ไงโอเจอด้วย
เจอชาตะโดนชาตะเว้ย โดนไปดิโดนไปดิกูหลับ อ่า ดูจากสภาพแล้วกลุ่มนั้นน่าจะอยู่ไม่เกินสามสิบวิ
วงแตก
โอ้โหแม่งดูไอ้ไทเกอร์ดิ
ไอ้ต้อม
อึบอึบแบ็คเป็นกระสุนเป็นกระสุน
โอ๊ยทำไมกูต้องร่วง
แล้วลงไปทำไมจ๊ะ เออเหลือสองคนแล้ว ไอ้สเลดไอ้สเลด
สเลดจ้า
สเลด
เรียบร้อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ครับ
ตรงนี้จะปลอดภัยแน่นอน
ำเราเลื่อยมาทำไม
หวัดดี
อย่าไปบอกใครเขา
อยากกินจิ้งจกอ่ะ เอโฟ
อะไรวะคิดว่ากูอยากไป
โอ้
ที่รักคือมึงทะลุขนาดนี้ จะเนียนไหมเนี่ย เออ นั่นแหละอยู่ตรงนั้น
ปาระเบิดปามาเดี๋ยว
ผัดกันยิงคนละนัด
เอออย่าดันดิข้างหน้า
มีคน
แมวมันต้องชักหนึ่ง
อยากไปดิ
อ๋อเหรอ
ถ้ามันบีบกันต้องเล่นปืนที่ต้องสูงเลย
ต้องมันด่ามันด่าเยอะเกินตรงนี้ไปไปไป
ไปดู
อพยพอพยพ
ชาตาเราเห็นนะ
ใครวิ่งอยู่ข้างนอกวะ
ชาตาโดนแดดไปแล้ว
ไอ้
ชาตา
ตาย
หนีพี่เขาก็รอด
ไม่เป็นไรหรอก ผมจะไม่ไม่มีวันตาย
จริงว่ะขี้หมูอ่ะ
ไอ้เหี้ยตกใจ
เหลือห้าสิบวิสุดท้ายสู้ๆอื้อ
อ่ะจุบจุบ
เอาตรงนู้นวงแตกแล้วเหรอ
โอ้ยโอ้ย
มาแล้วไอ้เหี้ย
พี่หมีอย่าตายนะ
อยู่ไหนเนี่ย
ดูจากสภาพ
น้ำพุน้ำพุน้ำพุ
มึงจะบอกมันทำไม
แต่แบบนี้
เราต้องนั่งยองๆเอาไว้เว้ยห้ามยืนเด็ดขาด
เราจะไม่ประมาท
ในคุกอะ
นั่งยืนกันสองคน
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
ลองเลย
โอ้ยมันมาแล้วแหละ
โอ้ย
พี่หมีอย่าพาพักพวกมานี่
จ้ะผมไม่ไปหรอกค่ะพี่อะ กูจะมาคนเดียว
เอ้ยทำไมเป็นคนงี้วะเฮ้ย
พอ
งั้นแหละนะคนเราอะนะ
ตอนแรกผมไม่รู้หรอกว่าพี่
สรุป ในใน
อยู่ข้างนอกวะ
ใน
เลยเข้าไปดู
ใน